กันต่อสำหรับความเคลื่อนไหวทางการเมืองหลังการเลือกตั้งในวันที่ 2 กุมภาพันธ์ที่ผ่านมานะครับ เจ้าหน้าที่สามารถเปิดคูหาให้ประชาชนเข้าลงคะแนนเสียงตามหน่วยเลือกตั้งต่างๆ ได้เกือบ90%แต่มีเพียงไม่กี่หน่วยเท่านั้นนะครับที่ไม่สามารถจัดการเลือกตั้งได้ หนึ่งในนั้นก็คือเขตดินแดงกรุงเทพมหานครนั่นเองครับประกาศยกเลิกการลงคะแนนไปตั้งแต่ก่อนเวลาเปิดหีบทำให้ประชาชนในพื้นที่ต่างก็ออกมาเรียกร้องที่สำนักงานเขตดินแดงนะครับถามหาสิทธิ์ของตนเองและตั้งคำถามถึงการทำหน้าที่ของกกต.ชิปโฟกัสเรื่องนี้จากรายงานครับ
ชาวดินแดงผู้รักประชาธิปไตยรวมตัวกันอยู่หน้าอาคารที่ทำการสำนักงานเขตดินแดงกรุงเทพมหานครชูบัตรประชาชนพร้อมเรียกร้องให้เปิดการลงคะแนนเสียงเนื่องจากไม่พอใจที่มีการประกาศงดลงคะแนนในทุกหน่วยเลือกตั้งในเขตดินแดงหลังจากที่ผู้ชุมนุมกลุ่มกปปส.ปิดล้อมพื้นที่ในช่วงเช้ามืดทำให้ไม่สามารถนำอุปกรณ์เลือกตั้งออกมาได้โดยเรียกร้องให้ผู้อำนวยการเขตดินแดงรับผิดชอบต่อเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
เรามาเพื่อจะเอาผอ.ออก
มาลงเลือกตั้งครับ
เราจะมาลงเลือกตั้งแต่ถ้าเลือกไม่ได้เราต้องเอาผอ.ออกเพราะผอ.ไม่มีความยุติธรรมกับพวกเรา คือตรงนี้ไงจริงๆอ่ะวันนี้ยังไงก็เลือกได้แต่เขาทำให้เลือกไม่ได้
นอกจากนี้ประชาชนในเขตดินแดงยังตั้งคำถามถึงคณะกรรมการการเลือกตั้งว่าได้ปฏิบัติหน้าที่อย่างเต็มความสามารถหรือไม่และพร้อมที่จะให้มีการเลือกตั้งจริงหรือเปล่า
ตอนนี้กฎหมายนะกกต.การเลือกตั้งเนี่ยเขาจะขอกำลังทหารตำรวจหรืออาสาสมัครมาคุ้มครองหีบบัตรไปได้คุณอ่านกฎหมายยังนั่นกฎหมายของกกต.การเลือกตั้งที่ได้มาสวสสและสว มีอำนาจครับ นั่นแหละ ครับผมพวกเราเนี่ย ใครจะคัดค้านแต่อย่าขัดขวางไม่ว่าผมไม่ว่าหรอก แต่ให้เขาให้เรามีสิทธิ์มีเสียงเลือกตั้งจะได้คุณจะรู้ได้ไงว่าผมจะเลือกพรรคไหน คุณรู้ได้ไงว่าผมจะเลือกพรรครัฐบาล ผมมีสิทธิ์ผมจะเลือกใครก็ได้ที่มาดูแลความทุกข์ยากของประชาชน
ด้านเจ้าหน้าที่สำนักงานเขตและเจ้าหน้าที่ตำรวจซึ่งควบคุมเหตุการณ์อยู่ได้เข้าอธิบายและทำความเข้าใจกับประชาชนจึงให้มีการตั้งโต๊ะรับแจ้งความลงบันทึกประจำวันไว้เป็นหลักฐานเพื่อรักษาสิทธิ์ของประชาชน
ก็แจ้งครับเพราะว่าตอนนี้ที่ดินแดงเนี่ยสนดินแดงเนี่ยก็มีประชาชนเนี่ยไปแจ้งความอยู่ประมาณ300-400 คนนะฮะอันนี้ที่ ผมก็เอาว่าศูนย์เนี่ยมาจัดไว้ที่นี่เพิ่มเติมเพื่อที่ว่า ประชาชนเนี่ยที่มาที่เขตเนี่ยจะได้ไม่ต้องเดินทางมาที่สนดินแดงก็สามารถแจ้งที่ได้เลยนะครับนะฮะ
ตอนนี้มีประชาชนที่ไม่ได้ใช้สิทธิ์เลือกตั้งตามระบอบประชาธิปไตยมาลงบันทึกประจำวันไว้เป็นหลักฐานที่สน.ดินแดงแล้วกว่า 2,800 ราย เช่นเดียวกับเขตราชเทวีซึ่งเป็นอีกเขตหนึ่งที่มีการยกเลิกการลงคะแนนเสียงโดยคูหาที่ปราศจากอุปกรณ์ที่ใช้ในการเลือกตั้งถูกทิ้งร้างไว้โดยไร้เจ้าหน้าที่ทำให้ประชาชนที่มีสิทธิ์เลือกตั้งในเขตราชเทวีต้องรวมตัวเพื่อแสดงออกเชิงสัญลักษณ์ด้วยการประดิษฐ์หีบบัตรเลือกตั้งขึ้นมาใช้กันเองเพื่อแสดงให้เห็นว่าพวกเขายังต้องการการเลือกตั้ง เหตุการณ์เหล่านี้ทำให้เห็นว่าประชาชนอีกเป็นจำนวนมากที่ยังเห็นความสำคัญของประชาธิปไตยที่จะต้องใช้การเลือกตั้งเป็นเครื่องมือกำหนดอนาคตของประเทศ